แฟนเขาบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยสมมุติว่าก่อนที่คนคนนั้นจะเสียชีวิตอะแล้วนึกถึงพระนิพพานอะเขาก็โอเคดิ
เออ เออ
นิพพานนะครับไม่ใช่คิดกันง่ายๆแล้วจะไปง่ายๆเห็นไหม
เออ
ไม่ใช่แบบ คิดว่าจะไปร้านนาถาแล้วคิดปุ๊บแล้วไปร้านนาถาได้อะ
เออ
ครับ
มันต้องมีกระบวนการในการไป
เออ
ความหมายคือสมมติเราจะตายแล้วนึกถึงร้านนาถาปึ้งแล้วใจเราอยู่กับนาถาไม่ใช่นะ
เออ
มันบางทีนึกทางไม่ออกอะไรเงี้ย
ครับ
นิพพานไม่ใช่เรื่องที่คิดปุ๊บแล้วไปได้เลยเปล่า
อืม
แล้วที่เราเคยเล่ากันว่าไอ้จิตสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ คนที่ทำดีมาทั้งชีวิต ก่อนตายมันจะคิดเรื่องเลวไม่ออก
อืม
อย่างเงี้ยจะบังคับให้ตายมันคิดไม่ออก
ครับ
ในขณะเดียวกันคนที่คิดเรื่องเลวทั้งชีวิต จะมาคิดเรื่องดีๆก่อนตายมันก็คิดไม่ออกเพราะฉะนั้น
อืม
ยากมาก
เราบังคับจิตสุดท้ายเราไม่ได้
อืม
อืม
เน้นว่าไม่ได้
แม้ว่าจะฝึกมันหนักเพียงใดคิดว่าไหว
ใช่ ก็คือประเด็นก็คือว่าเราต้องแยกใช่ไหมว่าเฮ้ยไอ้จิตสุดท้ายเนี่ยไม่ใช่ว่าอยากจะคิดก็คิดได้นะ
อืม
อืม
มันต้องเกิดจากการสะสมแล้วคุณจะคิดได้อย่างนั้นคุณต้องมีสติกำกับ โคตรๆอ่ะแล้วคนที่มีสติออโต้ถึงขนาดว่าจะตายยังมีสติอยู่ไม่โหจะตายโวยวายอย่างเงี้ยมันต้องไม่ใช่คนธรรมดานะ
มันต้องฝึกมา
มันต้องฝึกมาต้องปฏิบัติมา
ฝึกมา
เยอะๆเลยแหละ
หนักๆจริง
ใช่ถึงจะมีสติว่าโอเคเราจะตายแล้วนะโอเคเราตายมันไม่ใช่อะ
ๆอืม ด้านนี้ไม่ใช่ของเรานะอะไรคือแบบ
ครับเพราะฉะนั้นอยากจะคิดไปนิพพานเนี่ยนิพพานมันไม่ใช่สิ่งที่คิดแล้วไปได้นะ คุณต้องซื้อก่อน <laughs> ซื้ออะไรค่อยว่ากันอีกทีโอเค
เออ ครับผม ทีสุดท้ายก่อนนอนยังบังคับไม่ได้เลยครับพี่โอ๊ตบอกมาแบบนี้
ใช่นี่เห็นไหมพี่โอ๊ตบอกว่าขนาดจิตสุดท้ายก่อนนอนยังบังคับไม่ได้เลยอ่ะ
ครับ เราจึงจำคือเหมือนเวลาเราฝึกปฏิบัติพระอาจารย์จะบอกให้ลองดิว่าก่อนที่เราหลับอ่ะหายใจเข้าหรือหายใจออก
อืม เออ
ไม่รู้
ไม่รู้ ถามว่านางวันทองโดนฆ่าตายอยู่ มือถือดอกไม้อยู่โดนตัดคอเนี่ยรู้ตัวไหม
สั่น
ไม่รู้ไง
อืมไม่รู้
เราไม่รู้ว่าจะลงดาบเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อยู่ดี
วินาทีไหนเสี้ยววินาทีไหน
ใช่ใช่ถึงในละครจะไม่ตายจริงก็ตามนะ
ครับผม อืม อ่า